สวัสดีจ้า เราจะมาเรื่องจักสานคือเก่าละจ้า จักสาน นี่แหละ ยังบ่แล้วปานใด ยังแหน่อยู่จ้า เด้อ ช่องตาพจน์ยายแหววฝากเด้อจ้า มื้อนี้มาเม้ามอยกันหลายเป็นพิเศษ <laughs> เว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้เนาะจ้า เฮ็ดจั่งใดมาเบิ่งกันเลยเด้อจ้าเด้อ มา มา ต่อ มาต่อ มาต่อให้มันแล้วจ้า นี่ละเด้อ ฮอดขั้นตอนที่แล้วจ้ะ ใบไม้ใบที่สองมันบ่แล้วดอกจ้า มันบ่สุดเนาะ มันบ่สุด มันก็เลยสิบ่แล้ว ก็บ่เป็นหยัง เราก็เฮ็ดลัดเอาโลดจ้า อีกคองหนึ่งก็พอลงแล้ว สิพอดีล่ะจ้า ถ้าเฮ็ดหน่วยมันก็เอาตรงนี้ เอาตรงนี้ลงมาสอง แล้วก็ลงมาหนึ่ง มันสิฮอดนี่ ตัวนี้ก็งอลงมาเป็นใบหนึ่งพอดีจ้า แต่ว่าอันนี้มันบ่เบิดใบ ใบบ่เบิด คือมันเต็มก่อน ได้ลงก่อนเนาะจ้า บ่เป็นหยัง บ่มีปัญหาหยังเลยเด้อจ้า ยายก็ว่าจะเฮ็ดให้มันแล้วอยู่มื้อนี้ เอา มาเบิ่งการเฮ็ดอีกต่อไปจ้า ใกล้จะเสร็จแล้วจ้า ใกล้จะแล้วแล้ว โอ้ย นี่ค่ะ ลงแล้วรอบหนึ่ง นี่ล่ะ เร่งอยากให้แล้วอยู่จ้า อยากให้แล้วพี่น้อง สิเอาอันใหม่มาให้เบิ่ง <laughs> เฮ็ดอย่างใหม่ให้เบิ่งบัดทีนี้ ยายก็เร่งอยู่ ลายายก็ได้ เฮ็ดเป็นแหน่ละบ่พี่น้อง หัดเฮ็ดนำยายเป็นแหน่ละบ่ ลางคนก็บ่ได้เบิ่งยาก เพิ่นก็เป็นอยู่แล้ว ตาจ้า ว่าบ่ว่ากัน ลางคนก็หัดใหม่ อยู่เฮือนพอได้บ่เหงา วิถีบ้านนอกบ้านนาเฮาก็เป็นแนวนี้ล่ะจ้านะเนาะ มื้อนี้มีอินเทอร์เน็ตก็เบิ่งอินเทอร์เน็ตไปนำ แล้วก็เล่นอยู่บ้านอยู่เฮือนไปนำ พอได้เฝ้างัวควายไปจั่งซั้นแหล้วเนาะ มีงัวมีควายก็ได้ มีงัวมีควาย ยายคิดยากอันตอนนั้นเด้ ยายคิดยากตอนนั้นฝนรินเด้ ไปเลี้ยงงัวสมัยก่อนนี่ ฝนรินก็บ่ได้เข้าฮ่มนะ <laughs> เป็นเด็กน้อยมันเหงานอน มันอยากนอน อยากนอน ฝนรินไปเฝ้างัวเฝ้าควาย บ่ได้หนี ยามฝนรินก็ลำบากไปอีกแนวหนึ่งบาดนี้ ยามหนาวก็ลำบากไปอีกแนวหนึ่งเด้อ โอ้ย ยายเลี้ยงงัวเลี้ยงควายประจำ บาดนี้ยามหนาว บาดนี้ลม บาดนี้ โอ้ย ควายงัวก็ห้าวบาดนี้ อันนี้คือการไปเฝ้างัวเฝ้าควายเนาะ มันเกี่ยวกันบ่ฮะ กับสานติบข้าว <laughs> เว้าสัพเพเหระให้ฟังจั่งซั้นล่ะ เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย บาดนี้เด้ บาดนี้ยายเป็นเด็กน้อยบาดนี้ พ่อแม่พาไปปลูกผักอยู่นาเนาะ ยามหนาวบาดนี้ ก็พาไปหดตั้งแต่เช้าๆ พู้นแหม ซะซุมื้อนี้ว่า ฟ้าวไปหยัง <laughs> ฟ้าวหดไปหยัง หนาวก็หนาว เป็นเด็กน้อยก็ขี้คร้านลุกเนาะ ไปหดยามสวยก็ได้อยู่ เอาควายเอางัวไปนำแม่นบ่ นี่ว่าพาไปหดแต่เช้าๆ พู้น น้ำก็เย็นเย็นบัดนี้ มันก็มีเรื่องเล่าเป็นตาดีแหน่ ฮ้ายแหน่ อยากหัวแหน่อยู่เด้ บาดนี้หดก็แล้วแต่เช้าๆ พู้นก็มาอยู่บ้านนั่นล่ะ จั่งได้ไปโรงเรียน เอาหญ้านี่ โอ้ย เสียหญ้า หญ้าอึดๆ เด้อ สมัยก่อนนี่ บ่ได้หลายคือสมัยนี้เด้ เสียหญ้าว่าแม่นเก่งอยู่เด้ ยายก็ได้ ยามบุญนี่บ่ โอ้ย เอามาไว้จนว่าเหลืองพู้นเด้ ฟ้าวหลายนำเพิ่นน่ะ เลิกโรงเรียนมาก็ไปเอา บุญอีก 2 มื้อว่าซั่น ไปเอาหญ้า <laughs> โอ้ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายตั๊ว สมัยซุมื้อนี้ จักเป็นจั่งใดแล้ว ยายก็บ่ได้เลี้ยงโดนละ ตาพจน์ลาวว่า อยากเลี้ยงงัวเลี้ยงนั่นอยู่ โอ้ย ข้อยเลี้ยงโดนแล้วว่าซั่น อย่าพาข้อยเลี้ยงเถาะว่าซั่น <laughs> เว้าขำๆกันซื่อๆดอกจ้า เพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเพิ่นก็ได้กำลีกำไร เว้าขำๆซื่อๆดอกเด้อ สมัยเป็นเด็กน้อยซื่อๆดอกจ้า สมัยแต่ก่อนนี่เป็นเด็กน้อยก็ดื้อเอาการอยู่เด้อ ไปเอาหญ้านี่บ่มีการว่าซากันเด้อ ผู้ละตาเด้อ ผู้ละกะทอ เอาเก่งไผเก่งมัน ค้อนไผค้อนมันเด้ ค้อนบาดนี้ เอ้า ค้อนเอาเอง ค้อนไผค้อนมัน เบิ่งแหน่ คักบ่ มันก็บ่ดีเนาะแนวนี้เนาะ สมัยแต่ก่อนนี่ เพิ่นว่าผู้เฒ่าเว้าเรื่องแต่ก่อนดีว่าซั่น สิแม่นความเพิ่นล่ะ ก็ไปเอาหญ้าคือว่านั่นล่ะ ไปเอาหญ้าเสียเด้ แล้วก็ล้างอยู่สา สาเพิ่นก็แพงแพงเด้ เพิ่นบ่ให้เฮาล้างสุรุ่ยสุร่ายเด้ เกื่อยขึ้นมาจั่งได้ล้างเด้ <laughs> พ่อใหญ่อันหนึ่งลาว พ่อใหญ่อันหนึ่งลาวไปซื้อนา ลาวไปซื้อนา นาลาวมีแต่หญ้าหวาย สมัยก่อนนี่ หญ้าหวายแบบว่าหัวหญ้าหวาย หัวใหญ่ๆ คือหัวข่า หัวข่าป่าน้อยนี่ล่ะ แก่ๆ แข็งๆ ไปก่นป่า ป่าหญ้าลาวจนว่าแตกเบิดนะ ยังว่า ลาวบ่ได้ไปขุดไปไถออกยากเลย ไปขุดให้เพิ่นเด้ เป็นเด็กน้อย ขุดหญ้าหวายมาให้ควาย มาให้งัว มาให้ควายนั่นล่ะ งัวมันบ่กินดอก เลยว่า โอ้ย น้อ ว่าซั่นดอก ไปซาวนาให้เพิ่นจนว่าแตกเบิด ก็บ่เป็นหยังเด้ล่ะจ้ะ เป็นเด็กน้อยก็ไร้เดียงสาเนาะ คุยข้ามเวลาไปจั่งซั้นล่ะจ้ะ พอให้พี่น้องฟัง เฮาก็อยากเว้าสู่กันฟัง ฝนตกเฮาก็เซาจ้ะ ฝนอิหยังก็มาดีแท้ บ่ายมาก็แหล่มาโลด ตกโลดจนจนลง สิบ่ตกฮำเข้าดอเฮาบ่ฮึ เข้าดอก็ถอกแล้ว เฮาก็จั่งมาคุยกันอีก บ่เกี่ยวกันก็อย่าว่ากันเด้อจ้า แนวใดผิดพลาดยายก็เว้าเล่นแล้วเว้าหัวไป พอได้หัวอยู่เด้ คิดแต่ก่อนนี่ก็ได้ เห็นนั่นกายไปนำทางเพิ่นเลี้ยงงัวซั้นดอก คิดพ้อสมัยเฮาเลี้ยงงัวเนาะว่าซั้นดอก เหงานอนว่าแม่นอั่น บ่จักเหี้ยนกัด โอ้ สมัยก่อนนี่มีเหี้ยน สมัยนี้จักมีบ่มีล่ะหวา ก็สิมีคือเก่าอยู่ดอก เหี้ยนตัวน้อยๆ นั่นกัดคันคันเนาะ ผู้ใดเกิดทันก็สิฮู้อยู่ดอกจ้า แต่ว่าคนเมือง คนในเมืองเพิ่นก็บ่ฮู้จักดอก บ่คือคนบ้านป่าคาดอน <laughs> ไปเลี้ยงงัวก็ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ไปเลี้ยงตีนดอนเนาะ หม่องใดเพิ่นบ่เฮ็ดนาเนาะ โอ้ เอาการอยู่เด้ เหี้ยนยุง เว้าวิถีคนบ้านนา บ้านชาวกรุงเพิ่นบ่เคยเฮ็ด เพิ่นก็สิได้ฟังซั้นดอกจ้า โอ้ ถ้ามันมีติบข้าวคือนี่ก็ไปนั่งสานก็สิบ่เหงานอนปานใดดอก แนวใดดีมีประโยชน์ก็กดไลค์ยายแหน่เด้อจ้าเด้อ เบิ่งยายแหน่จ้า ใกล้สิแล้วแล้ว พี่น้องเอ้ย สานให้เบิ่งให้แล ก็บ่แตกเด้อล่ะจ้า มีผู้คอมเมนต์ว่า สานไปแหน่มันแตกว่าซั่น ก็คือจั่งบ่แตกเด้อล่ะจ้า เฮาอย่าเอาไหลแก่เด้อ เฮาอย่าเอาไหลเฮาแก่มันจะแตก คือยายเว้าให้ฟังนี่ล่ะ ช่องตาพจน์ยายแหววมื้อนี้ก็สิลาไปซะก่อน มาเม้ามอยกันโดนเติบอยู่เด้อ ฟังให้ยายแหน่เด้อ มา มาฟังวิถีคนบ้านนาคือกันเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า